สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราเจอกันเป็นครั้งแรกนะคะกับช่วงโลกไม่กลมครูสังคมสอนไว้แน่นอนเมื่อบอกอย่างนี้แล้วก็จะ รู้ทันทีเลยว่าวิชาที่คุณครูรับผิดชอบนั้นคือวิชาสังคมศึกษา นอกเหนือจากวิชาสังคมศึกษาที่ครูเป็นผู้รับผิดชอบแล้วนะคะยังมีวิชาประวัติศาสตร์อีกหนึ่งวิชาซึ่งเดี๋ยวเราจะได้มาเรียนกันในภายหลังเช่นกันนะคะนัดรับหนังสือคราวหน้าก็อาจจะมีหนังสือประวัติศาสตร์ติดบ้านกลับไปด้วยเนาะขออธิบายคร่าวๆก่อนเลยว่าในวิชาสังคมเนี่ยเรามีเรื่องอะไรที่จะต้องเรียนกันบ้าง 1นะคะคือเรื่องศาสนาศีลธรรมจริยธรรม 2. หน้าที่พลเมืองซึ่ง2สาระนี้จะรวมอยู่ในเทอมที่1นะคะในเทอมนี้ครูจึงขอยกเอาสาระหน้าที่พลเมืองขึ้นมาเรียนก่อนเป็นลำดับแรก และในเทอมที่2นะคะจะมีวิชาเศรษฐศาสตร์สาระเศรษฐศาสตร์และสาระภูมิศาสตร์ซึ่งหวังว่าณเวลานั้นสถานการณ์โควิดน่าจะดีขึ้นบ้างแล้วดังนั้นเราน่าจะได้เรียนกันในห้องเรียนตามปกตินะคะ ค่ะสำหรับสาระแรกที่ครูจะหยิบยกขึ้นมาสอนกันในวันนี้นะคะก็คือสาระ หน้าที่พลเมืองนะคะในหัวข้อเรื่องที่1ก็คือพลเมืองดีของสังคม นักเรียนทุกคนเป็นพลเมืองดีของสังคมหรือเปล่าคะ เป็นหรือเปล่าเอ่ย สำหรับตัวครูบุ๋มคิดว่าน่าจะเป็นพลเมืองดีของสังคมได้ในระดับหนึ่งทีเดียวการที่จะดูว่าเราเนี่ย เป็นพลเมืองดีของสังคมหรือเปล่ามีอะไรเป็นตัวตัดสินเดี๋ยวเราไปรู้จักคำศัพท์ทั้งสิ้น5คำที่ครูจะแนะนำดังต่อไปนี้เลยนะคะ โอเคค่ะมารู้จักกับคำที่1กันเลยคำที่1ก็คือคำว่าสถานภาพซึ่งเดี๋ยวคำว่าสถานภาพเนี่ยครูจะทำคลิปแยกย่อยอธิบายโดยละเอียดให้นักเรียนได้ไปฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนคำที่2คือคำว่าบทบาทเมื่อมีสถานภาพแล้วจะต้องมีบทบาทควบคู่กันไปคำที่3สิทธิ นะคะคือสิทธิที่ทุกๆคนจะได้รับตามกฎหมายไทยนะคะคำที่4คือเสรีภาพก็คือเสรีภาพที่จะกระทำการใดๆก็ได้เดี๋ยวก็ไปดูอีกทีแล้วกันนะคะว่าเสรีภาพเนี่ยหมายถึงอะไรเพราะว่าบางคนอาจจะสับสนระหว่างคำว่าสิทธิและเสรีภาพนะคะและบางคนก็อาจจะสับสนกับคำสุดท้ายด้วยนั่นก็คือคำว่าหน้าที่ หน้าที่คืออะไรสิทธิคืออะไรเสรีภาพคืออะไรนะคะรวมไปถึงสถานภาพและบทบาทด้วยคืออะไรเดี๋ยวเราจะไปต่อกันใน EP 2 นะคะ EP นี้ครูแค่จะมาแนะนำบอกนักเรียนว่าในเรื่องที่นักเรียนจะต้องเรียนกันสัปดาห์นี้มีเรื่องอะไรบ้างอย่าลืมนะคะมีด้วยกันทั้งสิ้น5เรื่อง สถานภาพบทบาทสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ไม่ยากนะคะถ้านักเรียนปฏิบัติตนได้ครบทั้ง5ข้อนี้นั่นหมายความว่านักเรียนเป็นพลเมืองดีของสังคมแน่นอนค่ะ และสุดท้ายนะคะในส่วนของการสั่งงานแหมครูบุ๋มย้ายหลายมุมมากๆเลยวันนี้แดดค่อนข้างร้อนนะคะนักเรียนในส่วนของการมอบหมายงานก่อนอื่นเลยขอแนะนำให้นักเรียนหยิบสมุดที่ได้รับไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วขึ้นมา1เล่มนะคะสมุดที่เราจะใช้เป็นสมุดปกอ่อนสีอะไรก็ได้นะคะอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนถ้านักเรียนคนไหนยังไม่ทราบเลขที่ของตนเองเนี่ยสามารถที่จะเว้นเอาไว้ก่อนได้นะคะและรอให้คุณครูประจำชั้นแจ้งในลำดับต่อไป เมื่อได้แล้วเนี่ยหน้าแรกเว้นเอาไว้ เราจะเริ่มเขียนกันในหน้าที่2นะคะ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีงานอะไรที่จะให้นักเรียนเขียน แต่ขอจองสมุดไว้ก่อน1เล่มเนาะ และหลังจากนี้คลิปหน้าเรามาดูกันว่าครูจะสั่งงานอะไรนักเรียนเพิ่มเติม ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็เข้าสู่ เห็นไหม การอัดคลิปมันยากมากเลยนะคะนักเรียน เดี๋ยวพูดผิดพูดถูก เมื่อกี้สารภาพเลยว่าทำไปทั้งสิ้นไม่ต่ำกว่า 20 เทค ครูมีความตั้งใจมากๆที่จะอัดคลิปและสร้างคลิปสอนออนไลน์สำหรับนักเรียนในช่วงที่สถานการณ์ยังไม่ปกติ ดังนั้นขอความร่วมมือนักเรียนทุกคนและผู้ปกครองด้วยก็ดีนะคะ ดูคลิปให้จบว่าครูสอนอะไร ครูตั้งใจที่จะบอกอะไรกับนักเรียน เพราะว่าทุกๆอย่างที่ครูบอกล้วนแต่เป็นความรู้ทั้งสิ้นนะคะ ขอความกรุณานิดนึง ดูคลิปเราให้จบ แล้วเราจะได้ความรู้กลับไปอย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่ทนดูหน้ากันมาจนถึงตอนนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ